ความไวเป็นเรื่องของปีศาจตีเหล็กต้องตีตอนร้อน เล่นเกมจบก็อยากเล่นภาคต่อ เกมขายดีก็อยากรีบปั๊มออกมือขาย ผู้พัฒนาเกมเขาอาจจะคิดแบบนี้ แต่การทำเกมสักเกมมันต้องมีกระบวนการมากมาย ต้องผ่านมือหลายคน มีอุปสรรคต่างๆ ที่ผ่านมาเราเคยเห็นเกมออกเร็วมาเยอะ แต่คำว่าเร็วของแต่ละคนมาเร็วแค่ไหนกันแน่ วันนี้ผม mheegamer จะพาคุณไปพบกับเกมที่ออกไวแบบสุดๆ เกมที่ออกด้วยระยะเวลาอันรวดเร็ว เป็นภาคต่อที่เราต้องรอแค่แป๊บเดียว จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ กับเกมแรก Left 4 Dead เกมแนวยิงซอมบี้ co-op ในตำนานจากค่ายวาว เกมที่เราและเพื่อนๆอีก 3 คน ต้องลุยกับซอมบี้ในด่านต่างๆ ที่มีธีมเป็นการล้อหนังซอมบี้ ตอนที่เกมออกมามันประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ใครๆก็ชื่นชอบ ทีนี้แหละครับ มันคือเรื่องแปลกของวาว เพราะทั้งวงการเกมรู้กันดีครับ ว่าเกมในค่ายวาวกว่าจะออกมันใช้เวลานานขนาดไหน เรียกว่ารอกันยันลูกบวชแบบบวชจริงๆ ไม่ได้แค่คำเปรียบเทียบใดๆทั้งสิ้น และถ้าเกิดคุณเล่นตอนยังไม่มีลูก ระหว่างรอเกม เดี๋ยวคุณก็มี <laughs> และแน่นอนครับมันเป็นอย่างนี้ทั้งเกมใหม่และเกมเก่า ลองดูซีรีส์ฮิตอย่าง Half-Life ที่ Half-Life 2 Episode 2 กับ Half-Life Alyx ออกห่างกัน 13 ปี หรือแม้แต่ Team Fortress ภาค 1 กับภาค 2 ที่ออกห่างกันถึง 9 ปี แต่กับ Left 4 Dead ภาค 1 ไปภาค 2 เขาใช้เวลาแค่ 1 ปีเท่านั้นครับ แบบ 1 ปีพอดี เกมภาคแรกวางจำหน่ายในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2008 และในภาค 2 วางจำหน่ายในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2009 ให้ลองนึกเล่นๆครับ ว่าถ้าเกิดวางขายแบบ 1 ปีพอดี แสดงว่าเกมมันเสร็จก่อนหน้านั้นอีกอย่างน้อยเป็นหลักเดือน เรียกว่าเร็วโคตรๆไม่ใช่แค่สำหรับมาตรฐานวาว แต่สำหรับมาตรฐานวงการเกมทั่วไป เพราะเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีด้วย แต่ว่าเรื่องราวของความเร็วมันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันคือเกมที่ช้าที่สุดใน list นี้ มาดูกันดีกว่าครับ กับเกมต่อไปที่เร็วในระดับดิจิตอล เกมที่จะพาเราไปลุยในโลกดิจิตอล Mega Man Battle Network หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นของเกมนี้คือ Rockman Exe เป็นเกมในซีรีส์ Rockman ที่ครั้งนี้เล่าเรื่องราวในโลกอนาคต ที่ผู้คนมี AI ช่วยเหลือประจำตัว เป็นอวตารของแต่ละบุคคล ซึ่ง AI ของพระเอกก็คือ Rockman สำหรับเกมนี้เนี่ย มันไม่เหมือนเกมไหนในซีรีส์ Rockman เพราะมันเป็นเกม Turn Based Deck Building RPG ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการจู่โจมทางไซเบอร์ เรียกว่าเรื่องราวของมันล้ำสุดๆครับ แต่ที่ล้ำกว่าคือเวลาการวางจำหน่ายครับสำหรับเกมนี้ภาคแรกกับภาค 2 วางจำหน่ายห่างกันแค่ 8 เดือนเท่านั้น คิดดูถ้าเกิดคุณเริ่มท้องตอนภาคแรกวางจำหน่าย บางคนยังไม่คลอดเลยด้วยซ้ำเรียกว่าเกมคลอดก่อนซะอีก เกมภาคแรกวางจำหน่ายในวันที่ 21 มีนาปี 2001 และเกมภาค 2 วางจำหน่ายในวันที่ 14 ธันวาปีเดียวกัน โหดโคตรๆจินตนาการไม่ออกเลยครับว่าระหว่างพัฒนา มันจะเหมือนสงครามขนาดไหน ทั้งการพัฒนา packaging ตัวเกม และการตลาดอื่นๆ ถ้าเกิดจะเอาคำว่าสงครามมาเปรียบเทียบก็น่าจะได้ครับ และถ้าเกิดพูดถึงสงคราม เรามาดูเกมแนวสงครามโลกครั้งที่ 2 กันดีกว่า กับ Brothers in Arms Road to Hell และ Brothers in Arms Earn in Blood Brothers in Arms เป็นเกมสงครามโลกครั้งที่ 2 จากค่าย Ubisoft ที่พัฒนาโดยค่าย Gearbox Studio โดยทั้ง 2 เกมเล่าเรื่องราวใน setting เดียวกันคือสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปฏิบัติการ Market Garden ซึ่งเป็นเรื่องราวในหน้าจริงของประวัติศาสตร์ เป็นปฏิบัติการที่ล้มเหลวของฝ่ายสัมพันธมิตร โดยเกมภาคแรกคือภาค Road to Hell เล่าเรื่องราวของแมตต์เบเกอร์ หน่วยพลร่ม 101 ที่เข้าร่วมสงครามที่นอร์มังดี โดยเอกลักษณ์ของเกมเกมนี้คือการที่เราได้ควบคุมยุทธวิธีการต่อสู้ สั่งการลูกน้อง สั่งรถถังอะไรต่างๆ เป็นเกมที่ได้คะแนนรีวิวสูงมากเลยครับ และมันวางจำหน่ายในวันที่ 15 มีนาคมปี 2005 แน่นอนว่ากระแสตอบรับดีเยี่ยม แต่ที่ชวนอึ้งก็คือภาคต่อของเกม วางจำหน่ายในวันที่ 4 ตุลาปี 2005 หรืออีก 7 เดือนต่อมา Brothers in Arms Earned in Blood ถูกเข็นออกมาขายต่อเลย ตัว gameplay คล้ายกับภาคแรกมากๆ ต่างกันที่เป็นคนละมุมมองและตัวเอกคนละคน แล้วถึงจะใช้เวลาแค่ 7 เดือน แต่เสียงตอบรับของภาคนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็มีการออกภาคต่อมาในอีก 2-3 ปี เป็นอีกเกมสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่น่าจดจำเกมหนึ่งครับ และถ้าเกิดเราพูดถึงอะไรที่น่าจดจำมันจะขาดเกมน่าจดจำระดับตำนานไปได้ยังไง แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับ ว่ามันเป็นทั้งตำนานจริง ๆ และตำนานแห่งความไวมันคือเกม Super Mario Bros. สุดยอดเกมคลาสสิกที่มีอายุเกือบจะ 40 ปีแล้ว เป็นเกมที่ข้ามกาลเวลามาตั้งแต่ยุคฟามิคอม Mario ต้องเดินทางไปช่วยเจ้าหญิงพีชสุดสวยจากวายร้ายบราวเซอร์ เกมเป็นเกม platformer 8 บิต สู้กับเห็ดสู้กับเต่าผ่านด่านต่างๆ ถึงมันจะฟังดูง่ายๆ แต่นี่คือเกมที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ Nintendo และวงการเกมสมัยนั้น ตัวเกมออกวางจำหน่ายในญี่ปุ่นวันที่ 13 กันยายน ปี 1985 และอีก 8 เดือนต่อมาเท่านั้น ภาค 2 ก็วางจำหน่ายทันที ในวันที่ 3 มิถุนายน ปี 1986 เป็นการตีเหล็กที่ต้องตีตอนร้อนของจริง เพราะรูปแบบของเกมกับรายละเอียดต่างๆ มันเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่าง เพิ่มเติมคือด่านที่เปลี่ยนไปและยากขึ้น ยากจนหลายคนต้องร้องขอชีวิต ยากจริงหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมไม่เคยเล่นภาค 2 ใครเคยเล่นลองเล่าให้ฟังหน่อย และได้ยินมาว่าที่เขาตั้งใจทำให้ยากขึ้น เพราะคนบอกว่าภาคแรกมันง่ายเกินไป และถ้าเกิดพูดถึง Mario ภาค 2 ก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ น่าเอามาเล่าให้ฟังกัน นั่นคือ Mario ภาค 2 มันมี 2 เวอร์ชัน คืองี้ ไอ้ Mario ภาค 2 เวอร์ชันญี่ปุ่นที่ออกเร็วๆอะครับ เกมมันขายดีขายได้เป็นล้านชุด ก็เลยมีการคิดว่าจะแปลเอาไปขายที่อเมริกาด้วย แต่พอ Nintendo สาขาอเมริกาได้ลองเล่น ก็รู้สึกว่าทำไมเกมมันยากจัง มันยากไปไหม เกมยากสนุกตรงไหน เล่นจนเครียดก็เลยไม่อยากจะเอาเวอร์ชันนี้ไปขาย แล้วทำไงอะครับ เกมก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เอ้ยเราเคยมีเกมที่มันคล้ายๆ Mario นี่หว่า เอาไอ้เกมนี้แหละ มาปรับซะหน่อย เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ย้อมแมวให้มันกลายเป็น Mario แล้วก็เอาไปขายเป็น Mario 2 เวอร์ชันอเมริกา เป็นเกมที่เล่าเรื่องราวแปลกๆ และ gameplay แปลกๆ และเรื่องแปลกก็คือมันกลายเป็นหนึ่งในภาคที่ขายดีสุดๆ ในซีรีส์ Mario ขายได้หลายล้านชุดเลย จนภายหลังเนี่ยค่ายต้องเอากลับมาแปลเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น แล้วก็ขายให้คนญี่ปุ่นอีกรอบ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แฟนเกมจะว่ายังไง Bleach Heat the Soul เกมที่สร้างจากมังงะชื่อดัง ระดับตำนานอย่าง Bleach เรื่องราวของตัวประกอบหัวส้ม <laughs> ไม่ใช่ครับ เรื่องราวของไอ้หนุ่มอิจิโกะที่มีอันต้องไปพัวพันกับยมทูตอย่างลูเคีย และนำเขาเข้าไปสู่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่อย่างคาดไม่ถึงการ์ตูนสนุกดีครับ จบแล้ว ถึงตอนท้ายๆเนี่ย ผมจะไม่ค่อยชอบก็ตาม แต่ใครยังไม่เคยลองอ่าน ลองอ่านดูได้ครับ เกมนี้เป็นเกมต่อสู้แบบ 3D วางขายในญี่ปุ่น และมีสูงถึง 7 ภาค แต่ละภาคก็จะ run เนื้อเรื่องตามกันไป มีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามา มีการเพิ่มท่า combo จัดทีมสู้อะไรก็ว่ากันไป แต่เรื่องพีคก็คือ ภาคแรกวางจำหน่าย ในวันที่ 24 มีนาปี 2005 ภาคต่อมาขายในวันที่ 1 กันยาปีเดียวกัน เรียกว่าใช้เวลาวางจำหน่ายห่างกันแค่ 5 เดือนนิด ๆ เท่านั้นเอง และที่สุดทึ่งคือภาค 3-7 ที่วางจำหน่ายต่อๆกันมา ขายปีละภาค แบบไม่ให้คนเล่นเหงาเลย แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเกมแต่ละภาคมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก มันเป็นการเอาเกมเดิมมาเพิ่มตัวละคร เพิ่มนู่นนิดนี่หน่อย ปั๊มออกมาขายก็เลยยิงยาวกันไปถึง 7 ภาคเอาละครับ แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายของวันนี้ เราพูดถึงเกมที่สร้างเร็ววางจำหน่ายเร็วมันหลากหลายแนว และมีอีกหนึ่งแนวที่ขาดไปไม่ได้ ก็คือแนวสยองขวัญสั่นประสาท กับเกม setting น้อยสยองมาก ที่จะทำให้คุณมองเหล่าตุ๊กตามาสคอตสุดน่ารัก ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โดยเรื่องราวของเกม เกิดขึ้นที่ร้านพิซซ่าที่กำลังประกาศรับสมัครยามเฝ้าร้านช่วงกลางคืน ยามที่ต้องคอยดูแลรักษาความปลอดภัย และตัวเอกของเราก็มาสมัครงาน โดยไม่รู้ชะตากรรมว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ที่แน่ ๆ คือเจอดี เพราะเกมนี้จะทำให้คุณตกใจและสะดุ้งตุ้งแช่กับมันไปอีกนาน และถึง gameplay ของมันจะน่าตกใจแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าตกใจกว่า คือวันวางจำหน่ายของมันครับ Five Nights at Freddy's ภาคแรก วางจำหน่ายในวันที่ 8 สิงหา 2014 และภาคต่อมา วางจำหน่ายในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2014 เท่ากับว่ามันกินเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้น ไม่ใช่แค่นั้น ภาค 3 ของตัวเกมยังออกห่างจากภาค 2 แค่ 4 เดือน และภาค 4 ออกห่างจากภาค 3 เป็นเวลา 4 เดือนเช่นกัน เรียกว่าออกเกม 4 ภาคแต่ละภาคห่างกันไม่ถึงปี และหลังจากนั้นก็เขียนภาคอื่นๆ ภาคเสริมภาคนู่นนี่นั่น ออกมาติดกันยาวๆ แต่ก็ไม่ถี่เท่า 4 ภาคแรกนะครับ แต่สำหรับ Five Nights at Freddy เนี่ยก็น่าจะพอเดาๆกันได้ครับ ว่าที่มันออกเร็ว เพราะว่า gameplay 4 ภาคแรกมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ และคะแนนรีวิวก็ค่อยๆ ลดหลั่นกันลงไป แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ กับเกมภาคต่อที่รอแป๊บเดียว เกมที่ออกห่างกันด้วยระยะเวลาที่สั้นจนงง ว่ามันทำไมเร็วขนาดนั้น แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าการพัฒนาเกมสมัยก่อนกับสมัยนี้ มันค่อนข้างจะต่างกันด้วย บางเกมเขาก็อาจจะวางแผนไว้แล้วที่จะขายแบบนี้ จริงๆ มีเกมอีกมากมายครับ ที่เป็นเกมดีและออกเร็ว อย่าง GTA 3 และ Vice City ที่ออกห่างกันแค่ปีนิดๆ หรือแม้แต่ Assassin's Creed ที่ออกติดๆกัน และถือว่าดีบ้างแย่บ้างสลับกันไป ออกเร็ว ใช่ว่าจะแย่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะดีครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนา ว่าจะทำเกมของตัวเองให้ออกมาแบบไหนสำหรับคนเล่นผมคิดว่าแต่ละคนมีความต้องการแตกต่างกันไป คงบอกไม่ได้ครับว่าภาคต่อแบบไหนดีที่สุด บางคนขอให้ได้เล่นต่อก็โอเคแล้ว เล่นได้เล่นอยู่เล่นต่อ แต่บางคนต้องการความเปลี่ยนแปลงครับ ต้องการสิ่งที่ดีกว่าเดิม ต้องการพลิกวงการเกม เอาเป็นว่าแล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับภาคต่อ คุณอยากได้ภาคต่อแบบไหน หรือว่ามีเกมเกมไหน ที่มันออกเร็วๆเร็วกว่านี้ก็ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับสำหรับวันนี้ผม mheegamer ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้ว อย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วย เพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ